สวัสดีครับ เจอกันกับเป็นอีกทีนะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ก็ ไปรับปืนของเพื่อนๆในแก๊งมา นี่ CZ 457 ตัวนี้ตัว Training 12 เกลียวนะครับ มาดูกันว่าข้างในเป็นไงบ้าง แกะโชว์เลยวันนี้นะเราต้องกดอัพเลย ฟับ นี่สวยๆนะครับ นี่เลย สวยมาก ซึ่งว่ามาหมาดๆร้อนๆนะครับตากล้องไปไกลมากเลย ให้เอาเต็มตากล้อง เสียงไม่เข้าตากล้องมาใกล้ๆ เนี่ย CZ 457 Training นะครับ ตัวนี้ก็ 12 เกลียวนะลำกล้อง 24 น้ำหนักอยู่ราวๆ3นี่มาดู ตัวนี้มีไฟเกลียวด้วย นี่ ไม่แนะนำให้ใส่เก็บเสียงนะ แต่ว่าใส่ไปปอดลดแสงได้นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นศูนย์แท่งเหล็กนะ ศูนย์หลัง ยิงเป้าแม่นยำนะครับ เป็นศูนย์เปิดนะครับ แมกกาซีน พลาสติก 5 นัดนะครับ ใส่ได้สวยๆ โอเค มา อันนี้ก็แกะโบ๊ะ วันนี้ก็จะมาตั้งศูนย์ปืนแล้วก็ตั้งไกเล็กน้อยนะ เดี๋ยวมาดูกลุ่มกระสุนกันในครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ ฟับมีโบ๊ะนะครับ ใส่เข้าไป ประมาณนี้ จากข้องปัญหานี้มาขอดูลายสวยๆหน่อย สวยมากเลย ดูดิ สวยไหม
ครับ
ไม่มีเลขอะไรด้วย เอาไปแทงหวยได้นะ เอาไปแทงหวยได้นะเนี่ย
นี่ ค่ะ
นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค กล่องเก่งก็ยังไม่ได้จัดการอะไรดีเลย เก็บของตรงนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้จะยิงลองดูว่ากลุ่มเป็นยังไง นะ มาลองดูน้ำหนักไกกันนะครับ ในครั้งแรก จะทดสอบน้ำหนักไกให้ดูว่าหนักเท่าไหร่ 457 Training 12 เกลียวนะครับ น้ำหนักไกแวบแรกที่เรามาแล้ว3 ปอนด์ 2 ปอนด์กว่า ครั้งที่หนึ่งแล้ว2 ปอนด์กว่านะ วันนี้ก็น่าจะให้มันเหลือประมาณสัก1 ปอนด์ 1.5 ปอนด์ถึง 1.2 ถึง 1.5 ประมาณนี้คร่าวๆ อีกทีหนึ่งนะ ราวๆ2เนี่ย 2.5 ประมาณนี้แหละ 2.5 ถึง 2.8 โดยประมาณ เดี๋ยวก็จะลดน้ำหนักลงมาให้มันเหลือ สักราวๆ 1.5 ปอนด์ ถามว่าแบบนี้ยิงได้ไหม ก็ยิงได้แต่ว่า อาจจะหนักไปหน่อยสำหรับยิงปานีตนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงให้ดูกัน เนี่ยเป้าติดไว้ละ 50 เมตร เป้า ลูกอยู่ไหน ลูก โอเค เดี๋ยวขอลองตั้งศูนย์ก่อน ยังไม่ได้ตั้งศูนย์เลย แบบแรก <laughs> โอ้อันนี้ใส่ไม่ได้นะว่าแต่ใส่ยิงใส่ไม่ได้ <laughs> เก็บไว้ก่อน มา ลองดูนัดแรกๆก็เป็นไงบ้าง ปรับ ยังไม่เห็นศูนย์เลยนะถ้าเข้าก็ถือว่าดี โอเค9ตรงเนี้ย พอลองอีกสัก 2-3 นัดจะได้ปรับศูนย์ถูก นี่ กินขวานะ ตำแหน่งนั้นแหละ ที่เดิม โอเค ใช่3นัดอยู่ตรงนี้1 2 3โอเค ทีนี้ เหลืออยู่นัดหนึ่ง เดี๋ยวจะ น่าจะยิงเข้า10นัดนี้เลย ว่าได้ไหม ไม่รู้ว่าได้ไหมนะเข้า10นัดนี้เลยลองดูนะ โอเค10x โอเค
เย้
ตรงนี้นะ 10x เลยตรงกลาง
ฮัลโหลส้มโอ
เดี๋ยวดึงเป้าดูเห็นไหมเราเป็นคนรักษาคำพูด
มาไหม สนามแล้ว
บอกว่าจะยิง10ก็ต้องยิง10ให้ได้ลองมาดูนะ เก็บแล้วนะ
ได้ได้ ได้มาดูเปล่า
ถ่ายใกล้เร็ว อันนี้นัดที่ 1
อ๋อ ทำงานเหรอ
นัดที่1นัดที่2นัดที่3นัดที่
นี่ก็เข้า
4 อันเนี้ยนัดที่บอกว่าจะยิงเข้า 10นัดสุดท้ายประมาณนี้นะ
แล้วก็
วันนี้ก็จะมาปรับศูนย์แล้วก็ตั้งไกใหม่ให้มันยิงง่ายกว่านี้ น่าจะยิง 10 ได้ทุกนัดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ยิง 10 ง่ายๆนะ 457 12 เกลียว เมื่อกี้ยิงที่ 50 เมตรลองดู วันนี้ก็น่าจะตัดคลิปไปเท่านี้แหละ รับปืนใหม่มาเจิมให้เฉยๆ ลองดูครับ อ่ะ บ๊ายบาย
เอาจริงๆมันจะติดกัน